เหยียบลูกแปะ สวัสดีครับสวัสดีชาวแฟนเพจ Facebook และก็ชาว YouTube ทุกๆท่านด้วยนะครับผม อยู่กับช่องทีเด็ดเมืองไทย Channel นะครับคลิปนี้ เขาบอกว่าให้พี่หลงนะครับ ไปช่วยเพื่อนหน่อย <laughs> จมอยู่ด้านในครับ พื้นที่นี่ตรงนี้น่วมนะทุกคน มาดูกันว่าจะไหวหรือไม่ไหวครับงานนี้ครับ พี่หลงพี่หลง ไปแล้ว หลุมแรกของฤดูกาลครับ เปิดหัวงานก็จมเลย เริ่มยุบแล้วครับพี่น้องเริ่มมีความเสียวขึ้นมานิดหน่อย <laughs> ไปแล้วพี่หลงเราครับ มาแล้วครับถอยหลังมาแล้ว พี่หลงพี่หลง จะขึ้นไม่ขึ้นครับรอบนี้ เป็นถือว่าดวงดีครับ หลุมแรกของปีเลยนะ เป็นหลุมแรกของปีเลยครับ ถือว่าถามว่าหนักอยู่ไหมก็ถือว่าหนักนะครับเพราะเนื่องจากว่ามีอ้อยหนักด้วยนะครับอยู่บนรถนะครับ เราต้องอยู่ไกลๆนะครับเพื่อผิดพลาดสลิงขาดหรือว่าหลุดนะครับ เราต้องยืนอยู่ตรงนี้แหละ ป๋า ไหวไหมป๋า <laughs> สายป๋าสายหัว <laughs> เกาหัวเลยอ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับตอนนี้ขอเวลาของสลิงแป๊บหนึ่งนะครับผม เตรียมพร้อม ของสลิงเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนาทีที่จะดึงรถขึ้นนะครับผม งานนี้จะขึ้นไม่ขึ้นรอลุ้นครับ ดึงโดยพี่หลงครับ สลิงนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ ใหญ่ไม่มีขาดแบบนี้ จะขึ้นไหม เอา ฮึบเดี๋ยวหลุดเดี๋ยว หลุดครับ ปากะว่ากระชากเต็มที่อ่ะ มาครับหลังจากเมื่อกี้ เนื่องจากว่าหลุด มาลุ้นรอบนี้ครับรอบสอง สำหรับดึงรถขึ้นจากกระโดมครับสำหรับรถ บรรทุกอ้อย มาลุ้นกันว่าจะขึ้นไม่ขึ้นครับ ดึงโดยพี่หลง ถ้าขึ้นง่ายนี่บอกเลยว่าดีใจครับ ถ้าขึ้นยากนี่ปัญหาเลยแหละ ต่อขอรุด
ถอยให้ถอย
หลุมแรกของฤดูกาลเที่ยวแรกก็จมครับ ถึงแล้ว ไม่มาครับ ยกแรกผ่านไป ยกต่อไปต้องตามมาครับ มันต้องกระชากเปล่า ไปกินมานิดหนึ่งแล้วเมื่อกี้
หาเจอแล้ว หาเจอแล้ว
เปลี่ยนแผนครับ รอบนี้เอารถตัดดึงเลย มาแล้ว หลังจากว่ารถ10 ล้อดึงไม่ขึ้นครับ10 ล้อเบา มาแล้วแมงป่องยักษ์ พระเอกพระเอกมาลุ้นกันว่าจะขึ้นไม่ขึ้นรอบนี้ เอานี้ดึงแล้ว รอบนี้ไม่ขึ้นแล้วรถก็หักครึ่งอะไปเนี่ย <laughs> ดินน่วม นี่ครับ เอารถตัดอ้อยดึงเลย รอบนี้ครับมาลุ้นกันว่าจะขึ้นไหม ปะทะกำลังรถตัดอ้อยจะกำลังเยอะแค่ไหนมาลุ้นกันครับผม สำหรับคลิปนี้ ถ้ารถ10 ล้อไปใส่อ้อยมาอีกกลัวจะจมด้วยกันครับ โดยแมงป่องยักษ์ล้อเหล็ก ล้อแท็ก จะเป็นการกู้ชีพรถตัดอ้อยครับ เฮ้ยรถ บรรทุกอ้อย สถานการณ์จะเป็นยังไงมาลุ้นครับผม มันจะมืดๆหน่อยนะท่านผู้ชม เพื่อนี่สบาย ขึ้นแล้ว เนี่ยเป็นไงอ่ะ เจอแมงป่องยักษ์เข้าไป ไม่ขึ้นรถก็ขาดครึ่งอะ <laughs> หลุมแรกของปี มันหมาน <laughs> นี่หลุมแรกของปีครับ ขึ้นแล้ว เจอแมงป่องยักษ์ไปไม่เหลือ มางานนี้ก็ ขึ้นแล้วก็โอเคครับปัญหาว่า ตอนออกนี่แหละ ว่าจะยังไง ไม่เขากลัวมันอันนี้หรือเปล่าที่แรกเขาว่ามันดึงยาก มันโยกเนี่ยรถมัน ขึ้นไปเสร็จเรียบร้อยครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ